ไฟหน้าไม่ติด เราจะมีวิธีตรวจเช็คยังไงนะครับว่าไฟหน้าไม่ติด แล้วสายไฟเส้นไหนนะครับที่ขึ้นจากเครื่องมาเพื่อเลี้ยงไฟหน้าสายเส้นไหนใช้ไฟสูงไฟต่ำ DT 125 กับ 100 นั้นใช้สายไฟสีเดียวกันไหมก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า จะใช้สีอะไรคลิปนี้จะมีคำตอบให้เพื่อนๆดูนะครับเขียวขาวนี่นะครับมาต่อเข้ากับเหลืองเลยนะครับเนี่ยมาต่อเข้ากับเหลืองแบบนี้แล้วคนนี้ไฟหน้าเพื่อนๆก็จะสว่างขึ้นแล้วนะครับสำหรับ DT100 นะครับที่ใช้วิธีนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาดูอีกหนึ่งปัญหากวนใจนะครับที่เพื่อนๆเจอกันมามากนะครับเรื่องไฟหน้านะครับไฟหน้าไม่ติดขี่อยู่ดีดับไม่ติดหรือว่าซื้อรถเก่ามาคันนึงแล้วไฟหน้าไม่ติดมาเลยจะมีวิธีเริ่มต้นแล้วก็ตรวจเช็คไล่ยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็ต้องแกะ ไฟนะครับออกแกะโคมไฟออกจากตัวรถนะครับหรือ เป็นโคมไฟรูปทรงไหนก็ตามนะครับอย่างอันนี้เป็น DT100 นะครับเราก็แกะมันออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วเราก็มาแกะที่ขั้วหลอดไฟมันนะครับหาขั้วมันให้เจอแล้วเราก็แกะมันออกนะครับ แล้วแต่วิธีแกะแต่ละรุ่นอาจจะต่างกันนิดนึงแต่ส่วนมากถ้าเป็นขั้วแบบนี้ก็จะกดลงไปแล้วก็หมุนไปทางซ้ายนะครับ แล้วเราก็จะมาเช็คดูหลอดไฟก่อนอันดับแรกนะครับอย่าเพิ่งไปเช็คจุดอื่นนะครับเพื่อนๆเช็คหลอดไฟก่อนอันดับแรกมองดูด้วยตาก่อนนะครับมองดูด้วยตาหลอดไฟหน้าเนี่ยมันจะมี2ไส้นะครับคือไส้สูงแล้วก็ไส้ต่ำบางทีมันก็ขาดไส้เดียวบางทีก็ขาด2ไส้นะครับอย่างตัวเนี้ยมองดูด้วยตาแล้วนะครับ มันก็สภาพยังไม่เห็นรอยขาดนะครับ แล้ว ถ้ายังไม่เห็นรอยขาดขนาดนี้เราต้องเช็คให้ได้ก่อนว่าขาดไม่ขาดถ้าเพื่อนๆมีมิเตอร์ก็เอามิเตอร์มาจับวัด ได้นะครับ จับวัดว่าหลอดขาดไม่ขาดนะครับเดี๋ยวเอามิเตอร์มาให้ดูนะครับมาวัดให้ดู นี่ครับมัลติมิเตอร์นะครับเป็นดิจิตอลหรือเป็นแบบไหนก็ได้นะครับเราก็หมุนปรับมานะครับที่วัด ค่าความต้านทานนะครับอันนี้ผมวัดความต้านทานและมีเสียงด้วยนะครับอันนี้มิเตอร์ดิจิตอลก็ได้นะครับหาซื้อตาม Shopee Lazada ก็มีนะครับถูกๆก็พอใช้ได้นะครับเอาไว้ติด บ้านเพื่อเช็คแก้ปัญหานะครับแล้วเราก็เช็คมิเตอร์กันนะครับ นะมิเตอร์ทำงานปกตินะครับอย่างนี้มิเตอร์ทำงานปกติ อันนี้เราก็เอาหลอดไฟนะครับมานะครับ มันจะมีไส้ตรงตูด2ไส้นะครับ อันนี้มีการ modify ตะกั่วมาแล้ว เนื่องจากมันสึก หรืออะไรสักอย่างนะครับ เราก็เอาขั้วลบมาจี้บริเวณกาวของหลอดไฟนะครับ แล้วก็ จี้ไปทีละขั้วนะครับ เพื่อนๆ เอาขั้วบวกมิเตอร์จี้ทีละขั้วนะครับ มันขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่ขาด ไม่ขาด อย่างเงี้ยแสดงว่าหลอดไม่ขาด เดี๋ยวขยับอีกที อย่างเงี้ย หลอดนี้อาจจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ โอเค อันนี้หลอดไม่ขาด ก็แสดงว่าหลอดไฟไม่ขาด ถ้าไม่มีมิเตอร์ก็ใช้แบตเตอรี่นะครับ อันนี้ เราก็ต่อสายจากแบตเตอรี่มาเลยนะครับ เลยเราก็เอาขั้วลบแตะที่กาวนี่เหมือนกัน แล้วก็เอาขั้วบวกไล่ทีละขั้วนะครับน่ะติด เห็นไหมครับ ติด ติด นี่แสดงว่าหลอดไม่ขาด คราวนี้เรารู้แล้วว่า หลอดไม่ขาดนะครับ เราก็จะต้องไล่สายกันต่อไปนะครับ คันนี้เป็น DT 100 นะครับเพื่อนๆ DT 100 กับ DT 125 ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ เราก็มาดูที่ขั้วนะครับ ว่า ขั้วมันเสียหายหรือเปล่านะครับ ว่ามีสายตรงไหนขาดไหม นะครับ ถ้ามีมิเตอร์ก็ ใช้มิเตอร์วัดอีกเช่นเคยนะครับ ว่าสายมันขาดไหมนะครับ ก็ใช้ เอาสายกาวก่อนนะครับ สายกาวคืออันนี้เช็คกาวก่อน แล้วก็มาหาดูสายนะครับ สายกาวที่ ตัวรถนะครับ ว่าอยู่ตัวไหนของ Yamaha DT 100 สายกาวจะเป็นสีดำนะครับ100 125 สายกาวจะเป็นสีดำหมด แล้วสายไฟที่มาเลี้ยงไฟหน้านั้นจะเป็นสีเขียวนะครับ จะเป็นสีเขียวอ่อนกับสีเหลืองนะครับ เพราะว่าที่ประกับไฟของ DT เนี่ยนะครับ เพื่อนๆที่ประกับไฟของ DT ตัวเนี้ย มันจะมีสายออกมาหลายสี สีเขียวมันจะมี2สายนะครับ เขียวมันจะมีเขียวเข้ม ถ้าเขียวเข้มนั้นมันจะเป็นไฟเลี้ยวกับสีน้ำตาลเข้มนะครับ ส่วนสายไฟหน้า DT 100 DT 125 หรือในตระกูล Yamaha ก็จะเป็นสีเหลืองกับสีเขียวนะครับ สีเหลืองนี่จะเป็นไฟสูง สีเขียวนี่จะเป็นไฟต่ำนะครับ แล้วกาวก็ใช้สีดำนะครับ เดี๋ยวเราใช้มิเตอร์จับวัดดูกันนะครับว่ามันมีตรงไหนขาดหรือเปล่านะครับ ต้องไล่จากขั้วลงไปทีละจุดนะครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเราใช้ปลายสายมิเตอร์นะครับจับที่ขั้วหลอดไฟก่อนนะครับอันดับแรกไล่ทีละจุดนะครับ เอาสายกาวก่อนก็ได้ จับกาวตัวนี้กับกาวสายนะครับ กาวสาย จะเป็นสีดำอันนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวดู ขั้วตัวนี้ไล่ไปดูว่าจะมีเส้นไหน ก็ ไม่ขึ้นอีกแล้วขั้วเนี้ย ทำไมไม่ขึ้น เดี๋ยวเรามาพลิกดูซิทำไมไม่ขึ้นอ้าวมันจะขึ้นได้ยังไงครับเพื่อนๆดู มันขาดหลุดหมดเลยนะครับนี่เจอปัญหาแล้วมันขาดหลุดหมดเลยทำให้ไฟมันไม่ติดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเราก็เจอสาเหตุแล้วแล้วเดี๋ยวดูสายกาวทำไมมันติดมันไม่ติดที่จริงกาวมันต้องติดกาวสีเขียว มันไม่ติดมันขาดอีกหรือเปล่า น่าจะขาดในนะครับสภาพนี้น่าจะขาดใน นี่ขาดในแน่นอนถ้าอย่างเงี้ยเพราะถ้ามันใช้ได้มันจะต้องติดนะครับ ก็โอเคนะครับเจอปัญหาแล้วแต่คราวนี้ ถ้าเกิดว่า คันอื่น วัดขั้วตรงนี้แล้วอ่ะมันต่อกันมิเตอร์มันต่อมันไม่ขาดมันมีเสียงตืดอย่างเงี้ยแสดงว่าตรงเนี้ยที่มันไม่มีปัญหาเราก็ ไล่ต่อมานะครับไล่ต่อมาเรื่อยๆไล่ต่อมายังไง ก็ ต้องหาสายไฟนะครับที่เข้ามาเลี้ยงประกับตัวนี้นะครับประกับไฟปิดเปิดไฟเนี่ยสายไฟของพวกตระกูล DT100 DT125 นะครับไฟที่เข้ามาเลี้ยงไฟหน้านะครับที่ขึ้นจากเครื่องนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะบอกเป็นโค้ดสีเข้ากับสายเมนเลยนะครับก็คือ นี่นะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับเป็นสีเหลือง สีเหลืองตัวเนี้ย สีเหลืองนี่มันจะขึ้นมาจากเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาสายเมนให้เพื่อนๆดูดีกว่า นี่ครับเนี่ยสายเมนที่ขึ้นมาจากเครื่องบริเวณนี้นะครับเนี่ย มันจะมีปลั๊กเสียบเข้ากับตัวนี้นะครับมันจะมาที่สีเหลืองนะครับสีเหลืองแล้วมันก็วิ่งมานี่มาตามนี้เรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีต่อไปที่ประกับไฟปิดเปิดเมื่อกี้เนี่ย มันจะมีเส้นสีเหลืองนะครับเนี่ยเส้นสีเหลืองตัวเนี้ยเนี่ยเราก็มาเช็คตัวเนี้ย กับ ขั้วไฟหน้าสีเหลืองเวลาเราเปิดปิดอ่ะมันทำงานไหมเพราะว่าเราจะต้องเช็คดูนะครับว่าสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยมันเสียหายหรือเปล่านะครับ โอเคนี่นะครับสายสีเหลืองที่ขึ้นมาจากเครื่องนะครับมันมาตรงนี้เราก็ใช้ปลายของมิเตอร์นะครับเราวัดค่า ความต้านทานไว้นะครับตั้งตั้งแต่ทีแรกแล้วตอนที่เราวัดไส้หลอดนะครับ เราก็เอาขั้วไหนก็ได้นะครับต่อเข้ากับสายสีเหลืองที่วิ่งเข้ามาประกับ ไฟหน้านะครับแล้วเราก็มาดูขั้วไฟหน้าบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้สวิตช์ไฟหน้านะครับเราได้เปิดไว้แล้วนะครับสวิตช์ตัวเนี้ย มันเปิดไว้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับมีสูงต่ำตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา เอาสายมิเตอร์นะครับสีเนี้ยที่เมื่อกี้เราเอาสีดำต่อกับปลายสีเหลืองแล้วปลายสีเหลืองเส้นนี้แล้วนะครับปลายสีเหลืองนี่แล้วเราก็มาจับดูนะครับว่า อันไหนจะทำให้มิเตอร์มันติดเดี๋ยวไปดูที่มิเตอร์นะครับ ไม่ติดนะครับอันนี้ แล้วขยับ ติดแล้วนะครับอันนี้ นี่ติดนี่ติดสีเขียวสีเขียวเป็น ไฟต่ำนะครับอันนี้เป็นไฟต่ำเดี๋ยวเลื่อนเป็นไฟสูงไฟสูงมันจะดับเห็นไหมครับไฟสูงคือสีเหลืองนะครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่สีเหลืองคือประมาณนี้นี่ไฟสูง แล้วก็พอไฟต่ำ ก็จะไม่ติดแล้วเรามาจับที่สายสีเขียวเป็นไฟต่ำ นี่ก็โอเคอย่างนี้แสดงว่าสวิตช์ไฟไม่เสียนะครับอย่างนี้ใช้ได้ถ้าเช็คดูแล้วหลอดไม่ขาดขั้วไม่เสียสวิตช์ไฟไม่เสีย ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ไล่ลงมา จนถึง มัดข้าวต้มเลยนะครับไล่จนมาจนถึงมัดข้าวต้มเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือสายถ้าสายมันเก่าๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ต้องเช็คด้วยนะครับว่าปลายสายตัวเนี้ยปลายสาย กับ โคนสายที่มาต่อกับเครื่องตัวเนี้ยลองเอามิเตอร์จับวัดดูว่ามันขาดไหมนะครับ เนี่ยเราจับตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยดูว่ามันขาดไหมนะครับเดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับครับสายสีเหลืองนะครับเราก็เอามิเตอร์ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้มาจับแล้วเราก็มาวัดดู นะครับว่า มีเสียงนะครับแสดงว่าไม่ขาด ก็แสดงว่าสายไม่ขาดใช้ได้เราก็ไล่ลงไปดูว่ามัดขาดมัดไหมหรือเปล่าถ้ามัดไหมก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับการไล่ สายไฟ หน้านะครับที่ปัญหาไฟหน้ารถไม่ติดนะครับไม่ว่า DT100 หรือ DT125 นะครับก็จะใช้โค้ดสายเดียวกันนะครับคือใช้สายสีเหลืองนะครับประมาณเหลืองขาวนี่นะครับมา ใส่ สวิตช์ปิดเปิดไฟหน้านะครับ แล้ว ถ้าเกิดว่าเป็น DT100 มันก็จะมี3เส้นอย่างเงี้ยผมก็ได้บอกวิธีแปลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราก็ต้องเลือกใช้2เส้นนะครับเอาเส้นที่ไฟออกมากที่สุดแล้วก็เอาไฟออกกลางๆนะครับไปใช้เอาไฟออกกลางๆเนี่ยมาต่อเข้าไฟหน้าคือเอาสายเส้นที่ไฟออกกลางๆเนี่ย น่าจะเป็นนี่นะครับ เขียวขาวนี่นะครับ มาต่อเข้ากับเหลืองเลยนะครับ เนี่ยมาต่อเข้ากับเหลืองแบบนี้เลยนะครับ ต่อเข้ากับเหลือง แล้วก็สีเหลืองเส้นนี้ก็ไม่ต้องใช้นะครับ แล้วก็เขียวขาวก็ไม่ต้องต่อนะครับ แล้วคราวนี้ไฟหน้าเพื่อนๆก็จะสว่างขึ้นแล้วนะครับสำหรับ DT100 นะครับที่ใช้วิธีนี้ ส่วนไฟชาร์จนั้นก็ใช้สีเขียวแดงนี่นะครับ เขียวแดงนี่นะครับ เขียวแดงที่ต่อไปประกับปิดเปิดไฟหน้าเราไม่ต้องใช้แล้วนะครับ เราเอามาเขียวแดงเนี่ยมาต่อกับสีขาวนะครับ สีขาวที่ขั้วแผ่นชาร์จเวฟ100ได้เลยนะครับ มาต่อได้เลยนะครับ เพราะ ของเดิมมันก็มีสีขาวมาเหมือนกัน สีขาวตัวเนี้ยถ้าเราไปต่อตรงนี้มันต้องผ่านสวิตช์นะครับ เราไม่ต้องเรามาต่ออย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สีแดงนี่ก็เอาไปต่อขั้วแบตเตอรี่นะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับ ของระบบ เวฟร้อยของ DT100 นะครับ ไม่ใช่เวฟร้อย นะครับ เป็น DT100 ส่วน DT125 มันมีมา2สายอยู่แล้วมันไม่ยากนะครับ มันก็จะแยกมาอยู่แล้วระหว่างขาวกับเหลืองนะครับ ไฟหน้ากับตัวชาร์จ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับโอเค เดี๋ยวก่อนไปอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวฝากตรงจุดนี้นิดนึง คอยสตาร์ทตัวเนี้ยมีบางท่านถามมานะครับ อย่างตัวเนี้ย แปลง CDI บางท่านจะแปลง CDI แล้วก็ทำตามผมของเดิมเป็นทองขาวแกะทองขาวออกแล้ว แล้วตัวนี้ใช้ของเดิมนะครับ เป็นสามารถชาร์จ 12 โวลต์ได้นะครับตัวชาร์จ คอยแสงนะครับ แต่คอยสตาร์ทเนี่ย ต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆ เปลี่ยนเป็นของ DT 125 MX นะครับ ถ้าใช้ของเดิมแล้วมาใช้คอยหัวเทียน KR มันจะไม่ติดนะครับเพื่อนๆ มันไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนเป็นคอยสตาร์ท DT 125 MX นะครับ แล้วถึงมาใช้คอยหัวเทียน KR ถ้าใช้คอยสตาร์ทเดิมใส่คอยหัวเทียน KR มันก็จะไม่ติดนะครับ เพราะว่าเคยมีบางท่านถามมานะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ